สวัสดีครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาวางไว้หน้าช่องสองตัวครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในด้านของร้านเซฟซี่เราไปกันที่เพดานบนนะฮะก็สวยงามกันไปสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกได้เลยครับว่ามีฟุตบอลมาฝากสองคู่อย่างเช่นเคยครับก็คือสำหรับในทางด้านของร็อกเทอร์แฮมครับอันดับที่สิบสี่ครับต้องเจอกับในทางด้านของวีคอมวันเดอเรอร์ครับอันดับที่สามครับวันนี้คิกออฟกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับต้องบอกว่าโมเมนตัมในการเจอกันมาเนี่ยเป็นในด้านของวีคอมวันเดอเรอร์ในบ้านครับที่เคยเอาชนะในทางด้านของร็อกเทอร์แฮมมาได้และต้องบอกว่าโคตรมันครับสำหรับวันนี้เนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดสำหรับในทางด้านของร็อกเทอร์แฮมต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะไปสองเกมแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสองเกมนะฮะเสมอไปหนึ่งเกมครับเกมล่าสุดนะฮะกับในด้านของเอ็กเซนเตอร์นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนในด้านของวีคอมวันเดอเรอร์ครับต้องบอกครับว่าพวกเขาครับเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่หนึ่งเกมหลุดแพ้ไปสองเกมและก็เสมอไปสองครับเกมล่าสุดครับก็ไปแพ้ให้กับในด้านของเร็กแฮม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับในด้านของวีคอมวันเดอเรอร์แต่เชื่อว่าในเกมนี้ ผมว่าน่าจะสนุกสุดมันครับต้องบอกว่าอะไรครับสำหรับในด้านของร็อกเทอร์แฮมไม่มีรายงานตัวนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าในทางฝั่งของวีคอมวันเดอเรอร์ยังต้องรอเช็คฟิตแต่เชื่อว่าไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงผมว่าบทขยี้ให้มองไปในทางด้านของวีคอมวันเดอเรอร์ครับว่าจะสามารถครับปิดชัยในเกมนี้ได้เพราะฉะนั้นครับถ้าใครจะไปมองในด้านของเพดานบนเต็มเวลาก็สามารถที่จะมองได้เช่นกันแต่ผมไปทั้งเพดานบนแล้วก็วีคอมวันเดอเรอร์ครับและอีกหนึ่งคู่ครับเราจะไปมองในทางด้านของอังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในทางด้านของโรสเดลนะครับกับในด้านของบอสตันยูไนเต็ดครับอันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับว่าผลงานนะฮะรู้สึกว่าในฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับก็ไม่ธรรมดาครับหรือว่าในฝั่งในทางฝั่งของบอสตันก็ไม่ธรรมดาเช่นกันต้องบอกว่าผลงานเนี่ยครับในการเคยเจอกันมาเนี่ยนะฮะนัดล่าสุดนะครับเป็นบอสตันนะครับที่พ่ายให้กับในด้านของโรสเดลไปนะฮะสามประตูต่อศูนย์ครับผลงานในทางฝั่งของเจ้าบ้านต้องบอกว่าดูดีเลยฮะต้องบอกได้เลยว่าห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปถึงสี่เกมเกมล่าสุดครับเสมอไปครับ ส่วนในด้านของบอสตันยูไนเต็ดครับต้องบอกว่าผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมา พวกเขาเก็บชัยชนะไปถึง สาม เกมหลุดเสมอไป สอง ครับ วันนี้โมเมนตัมมันเปลี่ยนไปแล้ว เจ้าบ้านดูดุดัน เพราะฉะนั้นมองเจ้าบ้านไปครับสำหรับในด้านของโรสเดลนะฮะอย่างไรก็ตามครับ อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับ พี่ๆในโกดังเนี่ยมี signature ตัวอื่นครับ หรือว่าชุดโครงการที่เราจะมอบให้รวมถึงสูงแรก สี่สิบห้า นาทีมี หนึ่ง ตุง เราจัดเสิร์ฟให้ทั้งวันครับ เพราะฉะนั้นครับไปที่ @zt เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามา ท้ายคลิปยินดีต้อนรับเจอกันครับ พี่ชาย สวัสดีครับ